สวัสดีครับวิถีบ้านๆนะครับผมวันนี้พักงานกระถางก่อนวันนี้มาต่อเติม ครัวโอ้ไม่ใช่ครัวนะครับผมต่อเติม ออกระเบียงข้างๆอีกห้องหนึ่งนะครับผมให้น้องติ๊บ Channel นะครับผมข้างๆตรงนี้ที่มาเคยซ่อมแซมฝ้าให้นะครับผม เดี๋ยวมาชมกันว่าการซื้อของหมดไปเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวมาชมกันนะครับ นี่นะครับผม ก็เป็นบ้านที่ผมมาแก้ไขงานฝ้าให้นะครับผมกับทีมงานตอนนี้ก็จะมีการต่อตรงนี้อีกต่อเสา5ต้นนะครับผมเพราะว่า อยากได้ห้องกว้างอีกห้องหนึ่งทำอีกห้องหนึ่งตรงนี้นะครับผมแล้วก็ทำเป็นครัว นะครับผม ก็ได้สั่งของมาเรียบร้อยนะครับผม ก็ใช้ทรายมาแล้ว2คิวนะครับผม ทราย2คิวกับหิน1คิวนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็ราคานะครับผมทรายก็อยู่ที่1คิวก็490 บาทนะครับผม ราคาทรายนะครับผม2คิวนะครับ ส่วนหินนะครับผมหินก็อยู่ที่790นะครับผมของขึ้นราคามากครับตอนนี้ นะครับผมคิว1หินก็อยู่ที่700กว่านะครับเกือบ500เลยนะครับ ส่วนเสา3.50 เมตรนะครับผมเป็นเสาหน้า5นะครับผมเสาตัวนี้เป็นเสาเหล็กโผล่นะครับผมเพื่อเอาไว้เชื่อมกับหลังคานะครับผมไม่มีบากนะครับผม เนี่ยฮะ เป็นเหล็กโผล่นะครับผมก็ อยู่ที่ต้นหนึ่งนะครับผม630 บาทนะครับผมสูง3.50 เมตรเลยนะครับผมเป็นเสาหน้า5นะครับผมราคาทุกวันนี้นะครับผม เนี่ยนะครับ เสาหน้า5นะครับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่จะต่อเติมบ้านนะครับผมก็มาดูราคากันนะครับผมว่าราคาทุกวันนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ ส่วนปูนนะครับผมเดี๋ยวมาดูปูนกัน เนี่ยครับ เป็นต่อเติมเป็นบ้านสวนนะครับผม เนี่ยฮะปูนเขียวนะครับผมอยู่ที่ปูนเขียวเราใช้ในการก่อนะครับผมก่อฉาบได้หมดเลยตัวนี้นะครับผม ส่วนปูนแดงใช้เทนะครับผมเทหลุมเทคานนะครับผมเพราะว่าปูนแดงแห้งเร็วปูนแดงอยู่ที่140 บาทนะครับผมถุงหนึ่งนะฮะ ส่วนปูนเขียวก็120นะครับ ก็ราคาประมาณนี้นะครับผมบางพื้นที่ก็อาจจะต่างกันนะครับผมแต่ ที่นี่นะครับผมก็ราคานี้นะครับผมแต่ก็ขึ้นทุกวันนะครับผมของ เนี่ยนะครับ ก็อัปเดตราคาให้ดูนะครับผมใครที่ต้องการจะสร้างบ้านนะครับผมต่อเติมครัวหรือห้องน้ำหลังเล็กๆนะครับผมก็มาดูแล้วก็ดูราคาว่าเรามีงบพอทำหรือเปล่านะครับ นี่ฮะ เดี๋ยวรอชมนะครับผม ตรงนี้นะครับผม ก็ สตาร์ทแรกก็อยู่ที่สั่งทรายแล้วก็เสาก่อนนะครับแล้วก็เทหลุมเสานะครับผม วันนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวรอติดตามเรื่อยๆนะครับผมเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผม ก็เมื่อตั้งเสาเสร็จก็จะมีการซื้อเหล็กมาทำหลังคาต่อนะครับ นี่นะครับเป็นบ้านสวนนะครับผม ก็อยากต่อมาฝั่งนี้อีกนะครับผมบริเวณข้างๆก็สวนยางหมดเลยนะฮะ นี่ครับผม ให้ดูบรรยากาศข้างๆนะครับผม ส่วนข้างๆตัวนี้ก็จะเป็นคลองนะครับ นี่จะเป็นคลองนะครับผม คลอง น้ำอุดมสมบูรณ์ครับผม นี่ครับผมบริเวณข้างๆนะครับผม นี่ โอเคนะครับผมวันนี้ก็ฝากคลิปเพียงเท่านี้ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม วันนี้ทิ้งท้ายเพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ